ผมไม่เข้าใจ ทำไมผมถึงถ่ายสัตว์ตัวนั้นไม่ติดทั้งๆที่มันก็อยู่ตรงหน้าผม
ถ่ายติดสิคะแปลกถ้าคุณถ่ายติดนะ ฉันคงต้องถามคุณแล้วแหละ ว่าคุณไปซื้อกล้องมาจากไหนฉันจะได้ไปซื้อบ้าง โลกนี้ ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงนะคะ โดยเฉพาะพญานาค ที่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เหรอ ผมบอกแล้วไง สัตว์ตัวนั้นทำให้ภรรยาผมต้องตาย
คุณเดฟคะ คุณจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็ตามนะคะ แต่ฉันขอได้ไหม กรุณาอย่าเรียกพญานาคที่คนไทยเคารพนับถือว่ามัน หรือว่าเป็นสัตว์อีก อย่างน้อยก็ตอนที่คุยกับฉันก็ได้ค่ะ
ผมขอโทษครับ
ไม่ต้องขอโทษก็ได้ค่ะแค่คุณเข้าใจฉันก็ดีใจละ
ถ้างั้น ถ้าผมอยากเจอกับสัตว์ พญานาค ถ้าผมอยากเจอพญานาคอีกผมต้องทำยังไงครับ
ฉันว่า เราต้องเริ่มจาก หลวงพ่อวาสุกรีค่ะ
แล้วผมจะตามหาหลวงพ่อวาสุกีได้ที่ไหน
คุณ ฉันว่าฉันพาคุณมาผิดทางแน่เลยอ่ะ ฉันไม่เคยผ่านมาตรงนี้เลย ไม่รู้ว่ามีตรงนี้มาก่อนด้วย
คุณ
BugabooInter